โยสวัสดีครับ อยู่กับผม เจ แอล นะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม zombie นะครับ นี่ก็มีชื่ออีกหนึ่งแหละแต่ว่าพี่แกะเรียกชื่อเฉย มันเป็นภาษาอังกฤษพี่อ่านไม่ออก จะเกมเข้าๆง่ายจะเป็นเกมที่ให้วางตัวละครหรือจะกดตัวละครก็ได้ครับเป็นการกดตัวละครไม่ใช่วางหรอก ก็เดินลืมไปอ่ะ เดี๋ยวถ้าวิธีเล่นเดี๋ยวค่อยบอกนะว่ามันเล่นยังไงขอหนึ่งขอขอสักครู่นะ ดี อืม นี่ ข้างหลังเหรอ ฉันจะ นี่เออของนี่นี่เออของนะครับสาย สายแบบกระสอบทราย แต่วันอัปเกรดให้มันดีขึ้นอะเลือดเยอะขึ้นหน่อย ผมสงสารว่ามันสงสารมันอะตายบ่อยมาก อันนี้ก็สายยิงเว้ยอันนี้ก็สายแทงเลือดเยอะอยู่ แล้วผมมีผู้หญิงนะครับนี่เพื่อนก็จะได้เหมือนกันแหละ ไอ้อังโคตรเยอะเจ็ดร้อยอ่ะ ใช่แต่ว่าพี่ขอพี่เสนอนะขอไปซื้อสักหน่อย ซื้อของหน่อย เนี่ยของเนี่ยของมันแรงมากนะเงินไหนได้หรือเปล่า สิ อืมได้อาเหลียงมา ไม่รู้อะไร อืมเรียได้ไพ่มา ไพ่เหรอเราได้ไพ่มันทำอะไรวะ อ่าอันนี้ก็ เดี๋ยวเออนี่เจอนี่สายกำมันสายกำมันมัน สายจนตี มันกับมันเนี่ย โอเคมาเริ่มเถอะ ใช้น้ำมันไปสองอัน ไม่ใช่เรื่องอย่าบอกนี่เดี๋ยวไป ตัวเห็นจะได้คุณจะรู้เรื่องเอง เรื่องคือที่เล่นก็ อืมเดี๋ยว โอ้พระเจ้ามันโอ้เมื่อกี้นะโอ้ยวะเนี่ยวิธีเล่นคือให้ให้เราน่าจะเป็นน้ำเปล่าโซดา โซดาป๊อป แต่ว่าพี่พี่จะเก็บไปก่อนเพราะว่าเกโอคอนี่น่าจะน่ากลัวมากเลย นี่ก็โอคอแรกที่จะไปก่อนคือกระสอบไม่ไม่ไม่ไปก่อนเลยเอ้ยหาย แล้ว เออขอลงใหม่นะเมื่อกี้มัน ขอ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 ลงใหม่ขอลงใหม่ เมื่อกี้ไม่เอาเรา อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ โอเคจะได้ว่าจะมี zombie พุ่งมาเว้ย ไม่ได้พุ่งหรอกเดินวิ่งมาเลย ไปเลย ไหวไหมเนี่ย ทิมมี่ไหวไหม เอาวะทิมมี่ โอ้ใหม่ละโอ้ ทิมมี่เนี่ยทำอะไรลงไปอ่ะ อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องนี้แก้ไขได้ ก็ไอ้ zombie โอทีมันวิ่งมันวิ่งเร็วเว้ยแต่โอหนึ่งมันไม่โอเคไปเลย สู้เลย เอาเว้ย เอาสู้กันสู้กันสู้ อุ้ยไปแพ้กับแพ้ ไปเลย กี้ต้องหมายไปสองรอบแล้วอันนี้จะผมไม่ ผมยังที่จะคิดไว้กันเฮ้ยเอาอีกแล้ว zombie โอ้ผู้หญิงมันมี skill อะไรสักอย่างแหละที่ให้เราบอก เราบอกนะครับคือถ้า ถ้าโอคอถ้าโอไหนที่ตายมันจะกลาย zombie นะแต่โอที่ผมใช้มันโอเวล อ่าหายแล้วเบอร์สี่ ไม่ใช่มือปืนแล้ว แต่ว่า โอทิมมี่ที่ผมไปเมื่อกี้กำลังอิงอยู่เลยดีมากทิมมี่เดี๋ยวเข้าทิมมี่อย่าช้าทิมมี่อย่าช้า ทิมมี่เร็ว เราบอกในโอนายเพื่อน เย้ แล้วก็กลับมาแล้วก็กลับมาเดิม หนึ่งดาวไม่เป็นไรครับ ว่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้จริงว่ามันโผล่มาเร็วจัง โอเคมาที่สองเถอะ ถ้าเราเปิดได้ใช่ไหมก็ นี่ ที่นี้มามังโอ้ยกล่องฟรีเลยได้น้ำมันมาออกเลย นี่คือวิธีการเล่นและวิธีที่ นี่เมื่อกี้ที่มันก็ใช้สมองกันนะเพราะว่ามันก็เข้าใจง่ายอยู่แล้ว อืมโอเค ไปเลยที่มี่ ฉันเชื่อในโอนายโอนายทำได้ เก่งมากที่มี่ ฉันเชื่อในโอนายมากเลยเพื่อน ไปเลย โอ้หมาที่มี่เราก็สวย แต่ว่ายิงเปล่าเฮ้ยหมามาหมามา โอ้ยเกิดโดนหมาแดดแล้ว มาพี่ขวาน พี่ขวานแรงมากนะ หมปืนไปอ่ะสนับสนุนหน่อย นะ มาช้าแล้วไปกลับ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  อ่าได้สองดาวว่ะแอบมานะครับ นี่ผมก็เสร็จแล้วเออเสร็จแล้ว เอาแค่มาดูง่าย วิธีการเล่นจริงคุณไม่ต้องรู้ก็ได้คุณรู้ไปแค่คุณเล่นไปเดี๋ยวคุณรู้แล้วว่าทำเล่นยังไงอืมใช่ไหม แล้วผมว่าจะเก็บอันนานเลยเพราะว่ามันเก็บนานจริงเนี่ย อือหือ อือหือ โอเคนี่ก็พอแล้วครับ ทีนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดอีกอาร์ด้วยนะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับ